โอเคนะครับ ก็ สำหรับ ท่านที่นะครับเพิ่งเข้ามานะครับ ก็ฝากติดตาม กดติดตามนะใน ช่องนะครับ กดติดตามนะครับ ช่วยฝากกดติดตามแล้วก็ เพจนะครับ ก็จะชื่อไฟฟ้าและ PLC นะครับ ก็จะมีวิดีโอหลากหลายอยู่ในนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ ต่อกันครับ สำหรับ ครั้งที่แล้วนะครับ ค้างไว้ตรง property นะการแก้ คุณสมบัติของวัตถุที่เป็น scale นะ dimension ตัวนี้เป็นลาย การทำ scale นะครับ ให้คีย์ขนาดนะครับ คลิกแล้วมันก็จะขึ้นเป็น แล้วเราใช้ ปุ่มขวานะ คลิกขวา นะครับคลิกขวา ให้เป็นสี่เหลี่ยม เราคลิกเส้นที่เราต้องการจะวัดนะครับ แต่เส้นตัวนี้นะครับ มันจะติด นะครับสไตล์ที่เป็น standard อยู่นะครับ เราทำไงครับ เราป้าย ตัวต้นฉบับที่เราจะ ต้องการให้มันทำเหมือนกันนะ สมมติเรามีตัวนี้ เราอยากให้มันเป็นเหมือนตัวนี้นะครับ Match Property ครับ คลิก ซ้ายทีหนึ่งครับ แล้วก็ไปคลิกที่เส้นนี้อีกทีหนึ่งครับ แล้วกด Space Bar นะครับ จบคำสั่งนะครับ อันนี้คือ การแก้นะ การแก้ property นะครับ เดี๋ยวหลังๆผมจะสอนวิธีการสร้าง สไตล์นะครับ ที่เป็น dimension style เป็น new นะ new dimension ตรงนี้ new นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วคลิปนี้ยังไม่สอนนะ สอนเบสิกก่อนนะครับ การซูมเข้าซูมออกก็คือการ scroll นะครับ scroll นะครับ คลิปที่แล้วน่าจะสอนไปละเรื่องการ scroll ครับ ต่อไปนะคำสั่ง วงกลมนะครับ วงกลม วงกลมก็คลิกจุด center นะ แล้วก็ดึง ถ้าเราว่าต้องการในรัศมีนะ 400 แล้วก็ พิมพ์ 400 enter ไปครับ มันก็จะบอกเนี่ย radius นะครับ 400 diameter 800 สิ่งที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับ คือคลิกวงกลม แต่ต้องการที่จะเริ่มตรง center ของ วัตถุสี่เหลี่ยม หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ฉะนั้นตรงนี้ทำไงครับ ต้องกด snap นะครับ ตรงนี้ มั่นใจว่ามันยังมี ถ้าเราไม่กด เนี่ยครับมันก็จะไม่ขึ้นมันจะไม่ดูดให้นะไม่ดูดมันจะไม่หาวัตถุที่อยู่ใกล้ๆให้ คลิกตรงนี้ให้ดีนะครับสังเกตตรงนี้นะ นี่มันก็จะเนี่ย มันก็จะขึ้นให้นะ ปึ๊บตัวนี้นะครับเราไปแตะตรงนี้เห็นไหม center มันจะขึ้นละ อย่างนี้นะครับ เพื่ออ้างอิง reference อะไรสักอย่างที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนะเพราะนั้นตัวนี้นะครับ snap นะครับ object snap นะครับ F3 นะครับต้องมั่นใจว่าตรงนี้มันโดนกดอยู่นะครับ คลิก เส้นสัมผัสนะครับเห็นไหม คลิก เส้นสัมผัสด้านล่างนะครับนี่ center นะ อยู่สัมผัสของตรงกลางด้านล่าง บึ๊บ นะฮะ ลองดูนะครับลองดูนี่ของ circle นะ arc นะครับ1 2 3นะครับ arc นะ arc arc ก็คือเส้นที่เป็นเส้นสัมผัส นะนี่เป็นครึ่งวงกลมแต่เท่ากับวงกลมเดะเลยนะครับ ง่ายๆไปก่อนนะง่ายๆไปก่อน เดี๋ยวเก็บความสงสัยไว้ก่อนนะครับ คนไหนที่ ใจร้อนนะมีคลิปเยอะนะครับสำหรับในช่องตามไปดูได้ แต่ว่าวิดีโอหลังๆเนี่ยผมจะ มีกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวนี้ตัวที่ให้เห็นในการคลิกและการกดแป้น เพื่อที่ คนที่สงสัยว่าต้องกด นะครับบาร์หรืออักษรตัวไหนยังไงนะครับการคลิกนิ้วซ้ายนิ้วขวาเงี้ย จะได้ดูไปด้วยนะครับ ไม่ได้ไม่งงนะก็สามารถย้อนดูแล้วก็ เรียนวิธีการกดได้ ต่อไปนะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องนะ ของการเริ่มเขียน ตู้ control ตู้ไฟนะมันก็ต้องมีสี่เหลี่ยมใช่ไหมสี่เหลี่ยม แล้วก็การที่เราจะเริ่มเขียนตรง center เราจะแบ่งยังไง ยื่นออกไปเท่าไหร่นะ คำสั่งอีกอันนึงนะครับที่ ต้องใช้ก็คือคำสั่งตัวนี้ offset นะ offset คืออะไร offset คือเส้นขนานนะ คลิก offset แล้วผมก็กด enter ทีหนึ่ง ครับนี่ แล้วผมบอกว่า offset จากเส้นนี้ข้างในกับข้างนอกนะอยู่ที่ว่าเราอยู่ตรงจุดไหนนะ 4 50หมายว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ห่างกันอยู่50ครับ ลองเช็คดูนะ เนี่ยเป๊ะนะครับ สั่งนี้ได้ใช้แน่นอนนะเอาไว้ใช้ยังไงบ้างนะ คือผมลากเส้นนะ เส้นนี้นะครับ40เส้นนะครับ ลงมาข้างล่างอีกตู้ขนาด60เซน นะครับก็ เส้นนี้นะครับ60 600นะ600มิลนะ ลงข้างล่างนะเส้นนี้นะครับ400เจอไปนี่ครับ ช่วยอำนวยความสะดวก นะครับในการทำ ค่อนข้างดีนะเอาใหม่นะครับ ลากไปครับจุดเริ่มต้น400คือ40เซน400มิลนะมันจะเป็นมิลลิเมตร ลงข้างล่าง600มิลลิเมตร60เซนครับ ทีนี้ได้โค้งอย่างนี้ เราจะลากไปอย่างนี้ก็ได้นะแต่ทีนี้แต่ให้อยากจะให้ใช้คำสั่งตัวนี้เอาเสร็จ นะครับแล้วก็คลิกขวาที่นึงนะครับ Enter เรียกวัตถุครับเอาทีนี้ แล้วก็ Enter ทีหนึ่งนะครับ โทษที คลิกนะครับแล้ว ใส่ไป600นะครับ คลิกตัวนี้ครับ600คลิกหนึ่งทียังไม่จบนะถ้าเราจบเรากด Space Bar ได้ มันสามารถต่อได้เลยคลิก ไปทางนี้นะครับเราแก้600นะครับ เป็น400ด้านนี้เราไปแค่400 Enter เห็นไหมครับ กด Escape ออกครับ จบคำสั่งยกเลิกคำสั่งนะ เห็นไหมยากไม่ยากนะไม่ยาก เป็นการใช้คำสั่ง offset ในการ ทำให้วัตถุขนานกัน copy นะ copy ก็ไม่มีอะไร ยกตัวอย่างถ้าเราจะใช้ offset ของตัวนี้ วงกลมนะครับ เราบอกว่า offset ที่นะครับ offset ที่100แล้วเราก็กด enter นะ100คีย์คลิกทีหนึ่งแล้วก็เลือกครับ เห็นไหมมันที่ขึ้น100แล้วเรากดอีกที่ กดในพื้นที่ว่างๆนะครับตรงไหนก็ได้คลิกปึ๊บ กด escape ออก จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ความกว้างห่างกันอยู่ที่100มิลลิเมตรนะ100หน่วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับ